สวัสดีครับผมเอ๋สวนผักครับ วันนี้จะมาล้างตู้น้ำครับ ตู้หล่อน้ำเย็น เท่าแก่แกบอกว่าให้ ถ้าล้างเสร็จก็ วันศุกร์นี้ก็เลิกเลยว่างั้น ล้างก็จะล้างประมาณ สามสิบนาทีนี่แหละครับ โดยแกจะให้ล้างประจำครับ ประมาณสองเดือนหรือว่าสามเดือนนี่แหละ ถ้าเปิดถ้างานไม่มากก็จะประมาณสามเดือนถึงจะล้างครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าน้ำมัน น้ำมันจะมันเป็นน้ำไม่ใช่น้ำประปาน้ำจากน้ำจากมันจะเป็นน้ำบาดาลนะครับ มันจะ สกปรกเร็ว ซึ่งผมจะใช้ประโยชน์จากจุดนี้ครับผมจะนี่ผมเพิ่งต่อท่อมา แต่ก่อนก็ไม่ได้นั่นหรอก จะใช้เป็น รดน้ำผักในตัวครับ ดีกว่าเอาทิ้งไปเปล่าๆครับ เสียดายมัน ก็มีเวลาด้วยแหละครับหยุด อาศัยว่าได้เดินออกกำลังกายด้วย ใช้ เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ ทำการเทใส่นี่ก่อนครับ ครับเต็มๆนั่นเลยครับ ก็ใส่ผมจะเติมน้ำหมักประมาณสองขันครับ รดน้ำรด รดไปกับน้ำเลย ได้น้ำรดน้ำผักด้วยได้เดินออกกำลังกายด้วยครับ ช่วยเท่าแก่ประหยัดน้ำไปในตัว หยุดเยอะเหมือนกันนะครับปีนี้ แต่ว่าแกไม่ได้หักเงินแกก็ให้เงินเดือนเต็มเหมือนเดิม นี่น้ำหมักที่ผมทำไว้ครับ จะเป็นพวกกล้วยพวกน้ำซาวข้าวครับพวกผลไม้ที่เรากินเสร็จพวกข้าว แต่ว่าอย่าไปอย่าไปใส่เยอะครับเราใส่เจือจางไป ถ้าเราใส่เยอะมันก็ ผักของเราก็จะตายได้ครับ วันนี้ไม่ใช่เงินครับยิ่งหยุดยิ่งหยุดหลายวันได้เท่าไหร่ได้ยิ่งดีครับ เพราะว่าอายุเยอะแล้วก็ ทำอย่างไร ทำอย่างไรให้เราได้ทำงานให้น้อยที่สุดครับ พักผ่อนให้เยอะๆ ได้ทำงานที่เราชอบ กินของที่ดีมีประโยชน์ครับ พักผ่อนให้เต็มที่แค่นี้เลยครับ ออกไปเที่ยวไหนก็หมดอายุแล้วล่ะครับ หมดเวลาแล้วแหละ ไม่ มันไม่สนุกเหมือนแต่ก่อนนะครับ เข้าไปทำกับข้าว นอนครับ พักผ่อน ทำวันละ ถ้าหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ ถ้าหยุดก็ ก็จะทำประมาณ วันละสองสามชั่วโมงก็พอครับ อาศัยได้เดินออกกำลังกายด้วยครับ ไม่มีฝนครับ ไม่มีเมื่อวานนี้ก็ไม่มีฝน วันนี้ วันนี้พยากรณ์อากาศก็ไม่มีครับ สำหรับคลิปนี้มาทักทายครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปรดน้ำผักให้เสร็จก่อนครับ จะได้ล้างตู้ให้เถ้าแก่